สดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
เหมือน
วันนี้โห วันนี้มีป้าคำใสเนาะ
อิ่มอิ่มอิ่มเลยอืม
ป้าคำใสเลี้ยงนะคะ
ให้กิน
แปะซะป้าคำใสกับพ่อฟื้นกินไปแล้วหนึ่งตัว
โอ
โอ้โห้
กินไปแล้วนะคะ
นี่แม่เจ้ยก็มีข้าวมาด้วย เอามา
อืม
กินไปแล้ว
น้อยเดียว
อืม
หนึ่งตัวเออก็
ยันหนิงเอ้ย
มีใครจะกิน
อยู่ไปร้านลุงจิมอะไม่อิ่มอะ
อยู่ไปร้านลุงจิมเถอะเพราะว่าลุงจิม
โอ้
ลุงจิมเขาให้เฝ้าร้านเขามีค่าจ้างให้ลุงจิมน่ะ
โอ้
เอาให้หนูไปหนูไม่ไป
อืมไป
กลัวเนาะ
มาค่ะ FC เอา
มามามา
ล่วงหลุดลงไปละ
FC มา FC ป้าคำใสกินไปแล้วนะคะ
โอ
โอ้
ดีมากเลย
ลูกเบลอเลยตัวเบลอ
ข้าวก็มีนะคะ FC แม่เจ้ยแต่กินอะไรก็จะกินข้าวเนาะเพราะว่ามันมันไม่เหมือนกินข้าว
อ่าเจ้ยนะเขาชอบกินข้าวนะ
ให้มันอยู่ท้องหน่อย
อ่ะอ่า
อ่าช้อนก็สงสัยมันไปเมืองนอกแล้ว
อ่ะจ้ำจ้ำ
ช้อน
อืมอืมโอ้ตัวใหญ่แท้
ทำเองนะคะอ่านึ่งเองแล้วก็น้ำจิ้มก็ทำเองเอาอ่ามะเขือเทศต้มแล้วก็ตำ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เอาช้อนแล้วเอามือกินกับมือเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าข้าวปุ้นก็มีเด้อแขะเอาเลยเด้อ
อืม
โอ้ยค่อยบอกว่า แม่ถิ่นก็ไม่มาเนาะให้หนูนากินหนูนาก็วุ่นวายกับหมาน้อยอันนั้นเอ่อเช่นใหญ่เช่นเล็กเพื่อนนั่นละ
เขาไม่อยากกินหรอก
อ่าแล้ว
อ่ะแม่กำใจไม่กินเหรอ
โอ้ก็ค่อยกินไปแล้วหนึ่งตัว จะให้ค่อยกินอีกมันก็โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอาไปให้บ้านข้าว
เนี่ย
กินเลย
ให้ยังหนึ่งเข้าร้านก่อนแล้วค่อยมากินค่อยกินไม่หมดหรอกอืม
แกไม่มาเองทำไมต้องเฝ้าตลอดด้วย
อืมน้องก็รับปากเขาแล้วต้องเฝ้า
เนาะเกิดเป็นอะไร
อืมเฝ้าจนกระทั่งเข้ามา
รู้ไหมว่า
มันถึงสัจจะ
เออจะจะป้าคำใสก็
อืม
โอ้ยไม่มีใครเฝ้าหรอกถ้าป้าคำใสไป
อืมเขาต้องทำแบบนั้นเด้ผักอะไรมันถึงสีขม
ผักอะไรผักที่มัน
ที่ที่แม่ปลูกไว้ใช่ไหมเนี่ย
แก่แก่แล้วนะมั้งอันนี้นะเออ
ๆอืม
มันแก่
ถ้ามันขาดน้ำผักอันนี้มันก็จะขม
เออขาดน้ำจริง
อืม
ถ้ามันไม่ชุ่มฉ่ำน้ำ
ใช่ใช่
ถ้า
อืม
มันไม่พอน้ำ
นะถ้าเราลดน้ำมันได้ได้ได้ที่อะไรเงี้ยมันจะจะไม่ขม
แต่มันเป็นยาได้เขา
อืม
แต่เรากินไม่อร่อยถ้ามัน
ให้บ้านเอาคลิปอยู่อ่ะ
ทำคลิปไม่เจอทำคลิป
ป้าคำสายมาเอาป่ะ อืมมาค่ะ FC
ถ้าจะทำสุกมองเห็นอยู่บ่กล้องอยู่ไหนก็ไม่รู้
เหรอมองไม่เห็นเหรอ
อืม
เห็นไม่เห็นก็ช่างเถอะ
ใครบอกว่าไม่เห็นโอ้แจ่มปากแดงปานนี้อืม
เหรอ วันนี้ลาบลอยนะคะ FC
เห็นไหมนี่
น่ากินปลานึ่งเต็มตัว
โอ้ ขนาดกล้องค่อยขี้เหร่ยัง ยังทำไมแม่ถิ่นก็สวย ท้ายบ้านก็สวย
ปากมันแดง
เอาใส่แว่นตาด้วยนะคะ โอ้โห ใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วก็สีอ่าเทานะคะนั้น
ว่า เหลือง
ปากมันแดงมันก็เลยสวย
น่ะ เออ กระเป๋าก็ เสื้อตัวนี้สงสัยลุงพลอ่า ให้ละมั้งทำไม
เออ
เออ มันสวยผิด ผิดมนุษย์มนานะคะเสื้อตัว
เขาชื่อลุงพล
อืม
นี้
มีคนเขาอยากได้อยู่
โอ้ยไม่มีบุญก็ไม่ได้เด้อ
อืม
ใครจะให้ง่าย
อืมมานะคะ FC
ๆหือเก็บขันมาก่อนเด้อ
อืมไปเลย
กลัวเขา
เหยียบ
อืมกินตามสบายเด้อ
อืมกินมาแล้วค่อย ค่อย ถ้าจะกินอะไรกับหนูนาก็ค่อยกินอิ่มแล้วก็ไม่กินแล้วเนาะ
โอ้
อืมเขาเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรียกแม่ออมมากินด้วยป้าสายเรียกแม่ออมมากินด้วย
ไหน เขารับแขกอยู่เขาจะไม่ว่าคน
เอารับแขกที่ไหนเนี่ยครับมากับยายสมอนเมื่อกี้นี้เนี่ย
โอ้ เดี๋ยวจะเรียก
ค่อยอิ่ม
เนาะอิ่มเลยเหรอ
กินกินกิน
เจอมันบ่เสียบบ่
ก็จะกินได้เท่านี้แหละ
ให้ยายหนิงมานะ <laughs> มันจะหมดเร็วกว่านี้ ถ้าเขามากินข้าวเขาก็จะกินแต่
เขาจะกินกับปลา
อืม อืม แบบนี้แหละ
ค่อยค่อยไม่ไม่กิน
ลงรถแล้วบอก
ยังไม่เห็น
เดี๋ยวก็จะเดินไปบอก
ไม่ใช่อยู่ที่ร้านนั้นบ่ร้านเชลเส้นน่ะ
ไปคำนึงหนูอิ่มแล้ว
อืม
หนูจะนั่งอยู่ในฉากนั่นแหละเพราะว่าหนูยังไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ไม่รู้
อืม
ตัวใหญ่เนี่ยปลา
อืม เนื้อแน่น ๆ เลย
อืมเย็นๆพี่นาทีบอกว่า จะซื้อหัวหมูมาย่าง
อืม
หนูบอกซื้อมาซื้อมาเดี๋ยวแม่กินข้างล่างเรื่องครัวเรื่องอะไร
เราก็ทำแบบนั้นนะ
งี้ทางนี้ทางนี้
นะ
โอ้สมพ่อเนาะว่ามีเห็นสาวๆแล้วมันอยู่ในนี้บดเนาะ
มานี่นี่ อืม
ใครเลี้ยงนะ
ถ้ามันใจไปจูงแหน
ใครคลิปมาสำราบเนี่ยนะ
อืม
อืม
โอ้ยแม่ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
แล้วมันใส่ไป
ตัดชุดก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ไปจูงแหนแม่ชาวบ้านมาถึง
เห็นคลิปเร่งมาอยู่นะ
เออแม่ตัดชุดอยู่บ้านกูเลยค่ะอืมแล้วก็ยายหมอนพระชนไปกินก๋วยเตี๋ยว
อยู่ในร้านน่ะ เขาเย็บผ้าอะไรจักเยอะ
จักหลายเขายี่อุตสาหกรรมเรียกอันกลุ่มแม่บ้าน
อืมถ้ามีงานไปไปให้ทำเขาก็จะทำให้
ทำแต่ก็ถ้าเป็นชุดนะรอนานหน่อยเพราะว่ามันมันงานป่านี้เนาะถ้าเป็นผ้าถุงมันจะได้เร็วอยู่
เขาทักเขาแน่อะไรเขาก็หิว
เจ้ากินแล้วบ่เฮ้ย
บ่
ที่มาสัจะอยู่ไส
ข่อยอยู่ในห้องแอร์
คอยคือบ่เห็นเจ้าล่ะ
ข่อยอยู่ในห้องแอร์เจ้าสิเห็นบอกข่อยข่อยนั่งอยู่ข่อยเห็นเจ้าอยู่
ไปเฝ้าเพื่อนลุงกิมนี่นะ
เออ
เฝ้าเอาเผลอ
โอ้ยเพิ่นอยู่ห้องแอร์ถ้าเพิ่นโอ้ยเอาโกยจะเพิ่นไปสิเลย
โอ้ยเราไปหานอนเถอะเฮ้ยสะเฮา
กินขึ้นแบบกินข้าว
ไปนอนเพื่อนลุงกิมปะ
นั่นแล้วเขาก็ออกมาเดี๋ยวนี้แหละ
นอนคนป่าอยู่
เออเขาก็ต้องมองเกินของเพื่อนออกมาเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ไม่ใช่พักเนาะ
โอ้ยน้ำก็พัก
เขาเลี้ยงเนาะ
อืมเออเพิ่นกินแล้ว
ร้านเลยวะ หึ
มาเพิ่นกินอิ่มแล้วแล้วเพิ่นมาชวนมากิน
ป้าคำใส่นะ
อืมไปปะไปซื้อเอากินไหมอันนี้อืม
คิดว่ามันมีด้านหนึ่งที่ไม่ออกมา
โอ้ยคอยลงคลิปอยู่เขาได้ยินแต่เจ้าสู่เจ้าห้องน่ะ
เราก็ได้คิดบอก
คลิปเขาก็ไปนั่งเอาอยู่หันแหล้วเขาก็ไปนั่งว่าว่าคนมาเฝ้าร้านให้เอ่อลุง
นั่นเอา
แล้วคอยโทรหาคนมาแล้วบอกคนมาคอย
กินให้ เฝ้าร้านวันนี้อยู่ห้องแอร์เฝ้าร้านเขาก็ลงคลิปไปนะ
แล้วอยู่ห้องเอเล่าร้านเลยเหรอ
อืม
วันนี้เราหลับอยู่บ่
เหลือเก้าสามชุดเขาก็เอา
มาแล้ว คนหน้าตุลาการคอย
อืม อืมเพิ่นคืออารมณ์ดีจะไปหาห้องจิตจามากิน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลมาแล้วบออันไปเดินตลาดนัดนั้นอยู่บอ
ตลาดนัดที่ไหนแม่
ใช่เลยบอก
เออเห็นมันกลายมาแถวทางเห็นมาส้มแล้วซื้อมาด้วยจากกิโลครึ่ง
อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอามาเซอร์ของห้างสารพระ